เราจะนำขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดนะครับมาทำเป็นฮันนี่โทสต์ครับเพิ่มความพิเศษด้วยการสอดไส้มัทฉะชีสเค้กลาวาครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบของมัทฉะชีสเค้กลาวากันก่อนครับ ตัวไส้มัทฉะชีสเค้กลาวาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนนะครับในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนของขนมปังกันครับ เราจะใช้ขนมปังทั้งหมด4แผ่นด้วยกันนะครับทาเนยให้ทั่วดีทั้ง2ด้านครับ กดขนมปังนะครับให้บุ๋มลงไปครับ ขนมปังอีกแผ่นนะครับกรีดให้เป็นเหมือนตารางนะครับแต่อย่าให้ทะลุนะครับ ตักไส้ชีสเค้กที่เราพักไว้ใส่ลงไปครับ ปิดด้วยขนมปังอีกแผ่นครับ นำเข้าอบ 200 องศาเป็นเวลา 10 นาทีครับ ต้องบอกว่าเป็นฮันนี่โทสต์ที่นอกจากหอมด้วยกลิ่นน้ำผึ้งเนยแล้วยังหอมด้วยกลิ่นของนมฮอกไกโดด้วยนะครับสอดไส้มาด้วยมัทฉะครีมชีสลาวาเยิ้มๆลองทำกันดูครับ